เมื่อวานนี้เนี่ยจุดสนใจก็อยู่ที่เพนกวินนะคุณนันทิยา <laughs> คุณเห็นภาพแล้วคุณจะหัวเราะนะ
เออคือ ก่อนหน้าที่จะเห็นภาพเมื่อวานเนี่ย
อ่า
ที่พีคมากๆสำหรับภาพของแกนนำเนี่ย
อ่า
คือภาพที่เพนกวินปะแป้งอ่ะ
อ่า
ก่อนหน้านั้นจำได้ไหมปะแป้งตัวขาวทั้งตัวเลยเนี่ยแต่ว่าภาพในวันนั้นเนี่ยเทียบไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลย
อ่าอ่า อันนี้จัดเต็มกว่า
จัดเต็มกว่าเพราะว่าแต่งหน้าทาปากตีกระบังแต่งชุดไทย
อืม
เต็มที่เลยนะคะสำหรับเพนนี่ค่ะ คุณจำได้ไหมว่านี่คือเพนกวินน่ะ <laughs> นี่คือแกนนำของคณะราษฎร ลงลงทุนแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาทำผมกันจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เขาเขาโฆษณาไว้ว่าเขาจะขึ้นไปร้องเพลงฉ่อยนะคะบนเวทีไอ้เราก็นึกว่าเออก็ก็ร้องเพลงฉ่อยก็คือร้องร้องเพลงฉ่อยปกติเพลงฉ่อยก็จะมี
อืม อ่า ผู้ชายก็มีร้องได้เนี่ยเพลงฉ่อยอ่ะ
ผู้หญิงอ่าผู้หญิงผู้ชายก็แยกแยกข้างกันเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่า
หรือนี่เพื่อที่จะแบบดึงคนให้เยอะๆกว่านี้หน่อยอะไรแบบเนี้ย
จะต้อง เรียกร้องความสนใจเหรอ
เรียกร้องความสนใจกันไปเนี่ยนะเออคือถ้าธรรมดาไม่ใช่พวกเราประมาณนี้นะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เรียกร้องได้จริงๆค่ะ
อ่า
ก็มีคนเอ่อไปดูกันแล้วก็เอ่อ มาถ่ายรูปกันหัวเราะกันนะอย่างสนุกสนานถึงแม้ว่าเอาเนื้อหาของบนเวทีเนี่ยเป็นเนื้อหาของการล้อเลียนสถาบันพระมหากษัตริย์กัน
อืม
กันชัดเจนเลยล่ะนะคะ
อืม คือคือวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อการนี้แหละนะครับแต่สื่อมาในรูปของงานแสดงนะครับในขณะที่คือในแต่ละครั้งในการประกาศจากการชุมนุมเนี่ยเขาจะต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้คอยดู
เพื่อการนี้
big surprise เบิ่มเบิ่ม
อืม
คนก็รอดูว่างานเมื่อวานเนี้ยอะไรคือ big surprise
เมื่อกี้ไงเพนกวินเมื่อกี้ไง
ฮะ อ๋อเหรอมีเขาบอกกว่านั้นอีก
คือ big surprise มีอีกเหรอ
มีอีกนะครับเราก็รอดูว่าอ๋อ big surprise ในเชิงที่มันจะกดดันหรือจะแบบเป็นประเด็นอะไรได้บ้างไอ้กรณีเพนกวินเนี่ย big surprise ในแง่ที่ว่าคนก็คิดว่าโอ้โห ทำขนาดนี้กันเลยเหรอ
<laughs> ต้องลงทุนขนาดนี้
<laughs> ต้องลงทุนขนาดนี้กันเลยเหรอ
ค่ะ
big surprise เอาไปเอามาเนี่ยนะ